มานสสูตรว่าด้วยบ่วงใจ 151 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น มารผู้มีบาปเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า บ่วงนี้เที่ยวไปในอากาศ มีในใจสัญจรไปอยู่ เราจะคล้องท่านด้วยบ่วงนั้น สมณะท่านไม่พ้นจากเราไปได้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เราปราศจากความพอใจในอารมณ์เหล่านี้ คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ซึ่งเป็นที่รื่นรมใจ มารผู้กระทำซึ่งที่สุดเราได้กำจัดท่านเสียแล้ว ลำดับนั้น มารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่า พระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเรา พระสุคตทรงรู้จักเรา จึงหายตัวไปณที่นั้นเอง มานสสูตรที่5จบ